สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ ต้องบอกออกโตกันเลยนะคะว่าคลิปนี้เมาแล้วเบิ่งแต่ตาก็ได้ค่ะ เยิ้มเยิ้มหวานหวานๆนะคะ คลิปนี้ก็สิมาเว้าซื่อๆนะคะ มีคนแนะนำบอกว่าหุ่นดีค่ะ แต่แนะนำเลี้ยงตัวเองนะคะ ไม่พึ่งพาใครดีกว่า ฉันก็มีสามีต่างชาติไม่เคยให้เขาเลี้ยงนะคะ ใครหาใครหามันนะคะ แล้วมีเงินกองกลาง ใช้จ่ายสำหรับครอบครัว เก็บค่ะ ภูมิใจที่หาเงินด้วยตัวเอง ค่ะ เจ้าก็ดีแล้วค่ะนะคะ เออ หาเงินได้เจ้าของภูมิใจไปค่ะนะคะ แต่ว่าบ่ต้องนะคะ มาสอเอือกอเหือก เรื่องของชาวบ้านค่ะ อีฉันสิเฮ็ดจังใดก็เรื่องของอีฉันค่ะนะคะ อีฉันจะเกาะผัวกินก็เรื่องของอีฉัน อีฉันจะให้ผัวเลี้ยงก็เรื่องของอีฉันนะคะ ถ้าเกิดมืนตาดูจริง ๆ นะ ทุกวันนี้ที่ดิฉันทำคลิปนะคะทำเพราะว่าได้เงินค่ะนะคะ ได้เงินก็เลยเฮ็ดเนาะเพราะแม่นว่าแบบสิแบบอยากสิมาแบบว่าระบาย แนะนำผู้ใดก็แนะนำสินะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศแล้วแบบจะเลิศนะคะ จะ perfect ทุกอย่าง จะมาอะไรกับใครจะมาขี้จะเยี่ยวจะปวดหัว ปวดเสียงเรียงเก่า เจ้าก็จะได้เบิดนะคะบ่แมนอืมฉันเมาก็จริงแต่ว่าฉันก็รู้เรื่องนะคะ เออ ต้องขอโทษ เอฟ ซี นะคะ ที่แบบว่าเออแบบ อาจจะพูดจาไม่ไพเราะ แต่ว่าศูนย์นะคะ คือแบบบ่เข้าใจนะเป็นหยังคือแบบมาดามอยู่ต่างประเทศนะเป็นหยังคือแบบว่ามักบอกมักสอนผู้อื่นกระดอกกระเดียนะคะ ถ้าเกิดชอบบอกชอบสอนบอกหลายครั้งแล้วนะคะ พี่น้องคะบอกหลายเทียแล้วว่าให้เปิดเพจเฮ็ดเพจแล้วก็สอนคนนะคะบ่ต้องมาสอนอีฉัน พ่อแม่ฉันก็สอนไม่ได้นะคะ สิบอกเลย อีพ่ออีแม่ข่อยก็สอนข่อยบ่ได้ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าอายุ สามสิบหก ปีนะคะ เข้าวงการสายฝอนะคะ มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสาม ปี อีฉันฮู้ค่ะนะคะ ว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรที่สมควรทำและอะไรไม่สมควรทำดิฉันรู้ค่ะนะคะ ว่าอะไรดีต่อตัวอีฉันนะคะบ่ต้องมาแบบเพื่อแพนะคะ แนะนงแนะนำนะคะ เออนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า เออ แบบอยากซอยเหลืออีฉันจังสินะส่งดาวมาให้นะคะ เออส่งดาวสนับสนุนฉัน กดไลค์กดแชร์นะคะ เออ ปกติก็บ่ค่อยแบบว่าโวยวายดอกมื้อนี้แบบออกมาดื่ม เมาก็ขอระบายนะคะ นิดนึง ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่บอกว่าเออแบบติดตามแบบย้อนว่าเออแบบสาวแอนน่ารักจังซี่นะ แต่ว่ากับบางเที่ยก็ทนบ่ไหวจังซี่นะค่ะ แบบว่ากับมีแบบมาดามแบบอวดเก่งสินะ เออ อีฉันอยู่เมืองไทยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบน้อยหน้านะคะ กับคุณที่อยู่เมืองนอก เออ อีฉันแบบอาจจะดูแบบออกมาทำคลิปแบบ เออ แบบแนะนำโน่นนี่โน่น คุณไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเออแบบชีวิตจริงดิฉันน่ะก็เฮ็ดงานนะคะเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าดิฉันก็ไม่ได้มาเล่าให้คนอื่นฟังว่าฉันทำงานอะไรบ้าง เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันบ่แม่นแบบเนื้อหาสาระสำคัญจังซี่เนาะ อีกอย่างนะคะถามมา ฉันบ่เฮ็ดงาน ผัวฉันก็บ่ได้ว่าค่ะนะคะ ผัวฉันมีปัญญาเลี้ยงฉัน อาจสิบ่ได้แบบว่าสุขสำบายแบบคือจั่งแบบภาพฝันของแบบหลายๆคนจั่งซี้นะคะ แต่ว่าผัวฉันก็บ่ให้ฉันลำบากค่ะนะคะ ผัวไม่เคยแบบบังคับให้ออกไปทำงานนะคะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็เฮ็ด ส่ำนี้ล่ะค่ะ ศูนย์